สวัสดีครับ ร้าน BB SHOP 34 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ การ เจาะกระป๋องสเปรย์นะครับ เพื่อจะเอาสีข้างในกระป๋องนะครับ อันนี้ก็จะสำหรับเพื่อนๆที่มีกาพ่นสีนะครับ สีสเปรย์เนี่ยเวลาเราใช้ไปถึงก้นกระป๋องเนี่ยแรงลมมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเหมือนเหมือนตอนเปิดกระป๋องใหม่ๆนะครับ ก็ เสียดายครับสีในกระป๋องเราก็มาเจาะ แต่การเจาะเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ อย่าเพิ่งเขย่ากระป๋องสเปรย์ก่อนเจาะนะครับ แล้วก็เจาะด้วยความระมัดระวังนะครับ เออจริงๆจะพยายามให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าผมเจาะส่วนไหนแต่เนื่องด้วย ถ้าเกิดไม่ทำมือจับแบบนี้มันจะตะปูมันจะลื่นนะครับ มันจะเจาะไม่เข้า ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็พอเราเจาะเสร็จเนี่ย เราก็อย่าไปเขย่ากระป๋องนะครับสำคัญเลย ถ้าเกิดเราเจาะแล้วเราไปเขย่ากระป๋องเนี่ยสีจะพุ่งนะครับ เจาะแล้วค่อยๆวางกระป๋องไว้นะครับ ปล่อยให้ลมมันมันพุ่งออก ให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็เจาะ ไปอย่างนี้ทั้งสี่กระป๋องที่ที่ที่ผมจะเจาะไว้เลยนะครับ อ่ากระป๋องสุดท้ายผมพยายามให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือเนี่ยครับเราเจาะเจาะบริเวณใกล้ๆกับวาล์ววาล์วฉีดของกระป๋องนะครับ แล้วเราก็อย่าเพิ่งไปออกแรงตอกทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะครับ เราค่อยๆตอกทีละนิดทีละนิดนะครับ ตามในคลิปนี้เลยนะครับ สำคัญนะครับ อย่าเขย่า อย่าเขย่ากระป๋องเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ การเจาะกระป๋องนี้จะมีความอันตรายนะครับ พยายามทำอย่างระมัดระวังนะครับ พอลมมันใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถเจาะเพิ่มได้ขยายรูให้ใหญ่ขึ้นนะครับ พอลมหมดแล้วนะครับ เราก็ ขยายรูนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ดัด ปากรูให้มัน โค้งรับกับ กับร่องรูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทจะได้เทง่ายๆนะครับ สีจะได้ไม่หกเลอะเทอะนะครับ ครับ อันนี้ก็ขวดแก้วที่ผมเตรียมไว้ ก็พยายามหาขวดที่เป็นขวดแก้วหรือหรือแก้วสแตนเลสกระป๋องสแตนเอ่อกระป๋องเหล็กนะครับ ในการใส่ ไม่แนะนำให้ใส่ขวดขวดพลาสติกนะครับ เพราะว่าขวดพลาสติกบางประเภทเนี่ยมันอาจจะไม่ทนทินเนอร์นะครับ เดี๋ยวอาจจะทะลุหรือ อ่าสารพลาสติกมันปนในเนื้อสี เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในในงานระบบสีนะครับ พยายามเทใส่ขวดแก้วหรือกระป๋องเหล็กนะครับ ที่เห็นสีมันเดือดแบบนี้นะครับ เอ่อ ก็เนื่องจาก ภายในสีมันมีแก๊สอยู่นะครับ แก๊สที่เขาอัดใส่สเปรย์ก็คือมันยังค้างอยู่ในเนื้อสี เราก็อย่าเพิ่งปิดฝานะครับ เราก็ปล่อยไว้เงี้ยครับ ปล่อยจนกว่า แก๊สที่อยู่ในเนื้อสีเอ่อหมดนะครับ ตอนนี้ก็คือ เอ่อถามว่าบางเพื่อนๆถามว่าเออมันมันใส่กาพ่นได้เลยไหม ผมแนะนำว่าให้ ให้แก๊สในสีออกให้หมดนะครับ เพราะว่า สีมันจะมีความเย็นมากนะครับ เพราะถ้าเกิดสีมันมีความชื้นมันมีความเย็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในระบบสีนะครับ เราควรจะกรอกใส่ขวดแก้วแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ สักคืนหนึ่งครับ ก่อนจะเอามาใช้
ครับ พอสีหายเดือดแล้วแก๊สออก ออกหมดแล้วนะครับ เราก็ค่อยปิดฝาครับ วิธีนี้ก็เอาไว้สำหรับเพื่อนๆที่ มีกาพ่นสีนะครับ เจาะสีไว้ใช้นะครับ ก็แต่การทำวิธีพวกเจาะกระป๋องอะไรนี้ถ้าไม่ชำนาญก็โปรดระมัดระวังนะครับ ไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ